นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีโรงงานพลุในจังหวัดสุพรรณบุรี เกิดเหตุระเบิดทำให้เกิดความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ผู้ตรวจราชการและหน่วยงานในพื้นที่ได้เริ่มเข้าสู่พื้นที่แล้ว เพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ส่วนเรื่องผลกระทบจากสารเคมีของพลุที่ระเบิด อาจจะฟุ้งกระจายต้องมีการเฝ้าระวังในพื้นที่ด้วยหรือไม่นั้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าต้องมีการเฝ้าระวังด้วยว่าตัวที่ระเบิดมีสารเคมีอะไรบ้างที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นดินประสิวบรรจุเพื่อทำพลุต่างๆด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าเบื้องต้นต้องแบ่งสองส่วนคือผู้เสียชีวิตต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ร่วมกับนิติเวชซึ่งพื้นที่เตรียมการรองรับแล้วกับส่วนผู้บาดเจ็บผู้ได้รับผลกระทบซึ่งได้มีทีมประเมินสภาพจิตใจลงไปช่วยเหลือแล้ว